ลูกหม้อแมนยูตอบแล้วปมทีมแตกไม่เอาเทนฮากก่อนบูบาเยิร์นชี้ชะตาเข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สกอตแม็คโทมิเนย์กองกลาง ManchesterUnited อันดับ หก พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้สัมภาษณ์ก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม เอ เปิดบ้านต้อนรับบาเยิร์นมิวนิกรองจ่าฝูงบุนเดสลีกาเยอรมันแข่งขันคืนนี้ สามนาฬิกาของวันที่ สิบสาม ธันวาคมตามเวลาประเทศไทย สถานการณ์ก่อนเกมแมนยูถือว่าเสี่ยงตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังแพ้ไปถึง สาม เกมมีแค่ สี่ คะแนนจาก ห้า นัดรั้งอันดับสุดท้ายกลุ่ม เอ ทำให้คืนนี้ต้องชนะบาเยิร์นสถานเดียวและยังต้องลุ้นให้คู่ระหว่าง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนกับกาลาตาซารายที่มี ห้า แต้มเท่ากันไม่มีผลแพ้ชนะด้วยปีศาจแดงจึงจะแซงเข้ารอบเป็นอันดับสองของกลุ่มตามหลังเสือใต้ อย่างไรก็ตามแมนยูต้องเจอมรสุมทั้งผลงานย่ำแย่ในสนามแพ้ไปแล้วถึง สิบเอ็ด เกมจาก ยี่สิบสาม นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้รวมถึงปัญหานอกสนามซึ่งมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่านักเตะปีศาจแดงครึ่งทีมหมดศรัทธาในตัวเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์เนื่องจากไม่พอใจสไตล์การเล่นวิธีการฝึกซ้อมและการจัดการปัญหาภายในทีม ซึ่งทำให้เจดอนซานโช ราฟาเอลวารานและมาคัตแรดฟอร์ดต้องหลุดไปเป็นตัวสำรองล่าสุดแม็คโทมิเนออกมาพูดถึงสถานการณ์ของเทนฮากในแคมป์แมนยูว่า มันเป็นความรับผิดชอบของผู้เล่นเป็นอันดับแรกและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเรามีนักเตะที่น่าทึ่งมากมายและตอนนี้เราอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ซึ่งเรามีคนที่มีคาแรคเตอร์ที่มีบทบาทสำคัญในห้องแต่งตัว มันไม่ใช่แค่กรณีเหมือนกับผู้จัดการทีมคนอื่นคนอื่น ซึ่งบางคนอาจมีปัญหาเล็กน้อยในบางครั้งแต่บรรดาผู้เล่นยังหนุนหลังผู้จัดการทีมอย่างมั่นคงเรามีทีมงานโค้ชที่น่าทึ่งเราแค่อยากมอบสิ่งดีๆให้กับสโมสรฟุตบอลและมันก็เป็นเรื่องง่ายๆแค่นั้น เราขาดความสม่ำเสมอในฐานะทีมเราได้พูดคุยกับทีมงานโค้ชเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วซึ่งโปรแกรมการแข่งขันยังดำเนินต่อไป โดยไม่หยุดแต่เราไม่สามารถใช้สิ่งนั้นเป็นข้อแก้ตัวได้ในฐานะทีมเราต้องร่วมมือกันและค้นหาคำตอบสำหรับเรื่องนั้น ในพรีเมียร์ลีกทุกทีมมีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมทุกทีมในแชมเปี้ยนลีกสามารถทำผลงานได้ดีเราจำเป็นต้องทำให้ได้แบบนั้นและอื่นๆอีกมากมายเมื่อคุณเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ผู้จัดการทีมไม่สามารถทำอะไรได้มากนักจากข้างสนามมันต้องมาจากนักเตะในสนามเอง